สวัสดีค่ะในวิดีโอนี้นะคะพิมจะมาแกะกล่องลองใช้ผลิตภัณฑ์ของแบรนด์แบรนด์หนึ่งนะคะซึ่งเป็นแบรนด์ที่มีความพิเศษมากเลยเพราะว่าเขาเคลมมาเลยค่ะว่าผลิตภัณฑ์ของเขาที่ได้รับการตีพิมพ์นะคะแนะนำลงไปในนิตยสารแล้วก็หนังสือพิมพ์ชั้นนำหลายๆฉบับเนี่ยเป็นเพราะว่าผู้ใช้เนี่ยชอบจริงนะคะไม่ได้มีการซื้อ ad ไม่ได้มีการซื้อโฆษณาทั้งสิ้นเพราะเขาเชื่อว่าผลิตภัณฑ์ที่ดีจริงๆเนี่ยนะคะควรจะได้รับการแนะนำกันไปแบบปากต่อปากเพราะว่าผลิตภัณฑ์นี้ดีจริงชอบจริงจึงแนะนำกันต่อไปนะคะตัวอย่างของนิตยสารแล้วก็หนังสือพิมพ์ที่เขาเคยได้รับการตีพิมพ์ไปแล้วเนี่ยก็อย่างเช่นนะคะ Ray Vivi Celeb Online Wedding Guru นะคะ Woman Plus Bike Style หนังสือพิมพ์แนวหน้าแล้วก็หนังสือพิมพ์ผู้จัดการเป็นต้นค่ะโดยที่ผลิตภัณฑ์ของเขาเนี่ยนะคะได้รับการวิจัยแล้วก็ผลิตจากโรงงานที่ได้รับมาตรฐาน GMP นะคะสำหรับ background ของแบรนด์แบรนด์นี้เลยเนี่ยก็คือ เจ้าของแบรนด์เนี่ยนะคะเป็นแอร์มาก่อนนะเสร็จแล้วก็ใช้ผลิตภัณฑ์มามากมายนะคะเรียกว่าเดินทางรอบโลกแต่ก็ยังมีอาการแพ้อยู่นะคะจึงได้เริ่มต้นแบรนด์แบรนด์นี้นะคะที่ชื่อว่า NIKSKIN นะคะตอนนี้เนี่ยผลิตภัณฑ์ของ NIKSKIN เนี่ยก็มีด้วยกัน 5 ตัวนะคะมีตัว Day Cream Night Cream Serum นะคะกันแดดแล้วก็มี BB สำหรับตัวด้วยนะคะสำหรับผลิตภัณฑ์ที่จะนำมาพูดถึงในวันนี้นะคะจะเป็นตัวกันแดดของเขานะคะตัวนี้คือ NIKSKIN Invisible UV Shield ค่ะเดี๋ยวเรามาดูรายละเอียดของผลิตภัณฑ์ตัวนี้กันค่ะสำหรับผลิตภัณฑ์ NIKSKIN Invisible UV Shield ตัวนี้เนี่ยนะคะระบุที่หน้ากล่องชัดเจนนะคะว่าเป็นผลิตภัณฑ์กันแดดนะคะที่มีค่า SPF 60 PA +++ นะคะจึงสามารถปกป้องผิวของคุณจากทั้งรังสี UVA และรังสี UVB ได้ค่ะโดยที่ผลิตภัณฑ์ตัวนี้เนี่ยนะคะมีขนาดบรรจุ 15 กรัม ราคาจำหน่ายอยู่ที่ 495 บาทนะคะผลิตภัณฑ์ตัวนี้เนี่ยมีความพิเศษในด้านของนวัตกรรมของเขานะคะเชื่อว่าหลายๆท่านที่เคยใช้ครีมกันแดดสำหรับใบหน้านะคะที่มีค่า SPF ตั้งแต่ 50 ขึ้นไปเนี่ยบางท่านจะรู้สึกว่ามันเหนียวเหนอะหนะนะคะแล้วก็อุดตันรูขุมขนแต่ด้วยนวัตกรรมใหม่จากญี่ปุ่นเนี่ยนะคะทำให้เนื้อของครีมกันแดดตัวนี้เนี่ยมีโมเลกุลที่เล็กระดับไมครอนนะคะจึงมีลักษณะเหมือนตาข่ายที่เคลือบผิวทำให้เซลล์ผิวเนี่ยยังสามารถหายใจได้นะคะยังสามารถระบายอากาศได้จึงทำให้เกลี่ยง่ายไม่อุดตันรูขุมขนนะคะแล้วที่สำคัญคือไม่เหนียวเหนอะหนะแล้วล้างทำความสะอาดง่ายไม่น่าเชื่อเลยนะคะเพราะตอนที่ทาลงไปเนี่ยมันรู้สึกเหมือนหูเคลือบบนผิวนะคะแล้วก็เนียนมากๆเลยแต่เวลาล้างออกเนี่ยนะคะสามารถใช้ remover ปาดทีเดียวนะคะหลุดติดออกมาหมดเลยนะคะที่สำคัญผลิตภัณฑ์เขายังบอกด้วยค่ะว่าสามารถปกป้องผิวของคุณจากแสงแดดได้อย่างยาวนานค่ะผสมที่สำคัญ 3 อย่างที่มีอยู่ใน Invisible UV Shield ตัวนี้เนี่ยนะคะก็คือ Octocrylene นะคะซึ่งเป็นสารกันแดดที่มีประสิทธิภาพสูงสุดในบรรดาครีมกันแดดด้วยกันนะคะซึ่งสามารถปกป้องผิวของคุณจากรังสี UVA และ UVB ได้สำหรับตัวที่ 2 คือ Octyl Methoxycinnamate นะคะซึ่งเป็นสารกันแดดที่มีประสิทธิภาพสูงนะคะสามารถปกป้องผิวของคุณจากรังสี UVB ได้ค่ะแล้วก็ตัวสุดท้ายนะคะคือไทเทเนียมไดออกไซด์ซึ่งเป็นแร่ธาตุธรรมชาติที่มีคุณสมบัติในการปกป้องผิวจากรังสี UVA และ UVB นะคะโดยไม่ก่อให้เกิดอาการระคายเคืองต่อผิวจึงเหมาะสำหรับผู้ที่มีผิวแพ้ง่ายค่ะเมื่อทราบถึงนวัตกรรมและส่วนผสมของผลิตภัณฑ์ตัวนี้ไปแล้วนะคะเรามาดูถึงคุณสมบัติของเขากันบ้างนะคะครีมกันแดดตัวนี้เนี่ยนะคะมีเนื้อครีมที่เป็นสีเบจนะคะทำให้เมื่อลงไปแล้วเนี่ยจะช่วยปรับสีผิวนะคะให้ดูสว่างกระจ่างใสนะคะแล้วก็ดูเนียนทั่วกันทั้งใบหน้านะคะแล้วก็หลังจากที่ทาลงไปแล้วเนี่ยเนื้อครีมของเขาเนี่ยนะคะจะกลายไปเป็นเนื้อแป้งทำให้หน้าของคุณเนี่ยไม่มันแล้วก็ไม่หมองระหว่างวันนะคะนอกเหนือจากคุณสมบัติที่เป็นครีมกันแดดแล้วเนี่ยนะเนื้อของเขาเนี่ยนะคะ texture ที่เป็น finishing เนี่ยนะคะจะเป็นคล้ายๆกับ makeup base เลยทำให้หลังจากที่คุณลงตัวนี้แล้วเนี่ยถ้าคุณจะแต่งหน้าตามเนี่ยนะคะสามารถแต่งหน้าตามได้อย่างง่ายดายแล้วที่สำคัญเขาบอกว่ายังช่วยให้ makeup ของคุณเนี่ยติดทนนานตลอดทั้งวันอีกด้วยค่ะแล้วก็เนื้อครีมของเขาเนี่ยนะคะไม่ใช่ว่าจะหนาหนักนะเมื่อลงไปแล้วเกลี่ยดีๆเนี่ยนะคะบางมากๆบอกเลยอันนี้ confirm เพราะหิมลงมาเองแล้วนะมันจะรู้สึกบางๆซึมง่ายแล้วก็ไม่เหนียวเหนอะหนะนะคะแล้วก็ที่สำคัญค่ะเขาบอกว่าเมื่อใช้ผลิตภัณฑ์ตัวนี้ไม่ต้องกังวลเรื่องที่จะทำให้อุดตันผิวนะคะแล้วก็ยังเหมาะสำหรับคุณที่มีผิวแพ้ง่ายอีกด้วยค่ะทราบถึงนวัตกรรมและส่วนผสมที่สำคัญของครีมกันแดดตัวนี้กันไปแล้วนะคะคราวนี้เรามาดูถึงคุณสมบัติของเขากันบ้างค่ะครีมกันแดดตัวนี้เนี่ยนะคะเป็นครีมกันแดดที่มีสีเบจนะคะหลังจากที่ลงไปบนผิวหน้าแล้วเนี่ยจะทำให้ผิวหน้าของคุณเนี่ยดูสว่างกระจ่างมากยิ่งขึ้นนะคะและทำให้สีผิวทั้งใบหน้าเนี่ยดูเรียบเนียนเสมอกันอีกด้วยแล้วก็หลังจากที่ลงไปแล้วเนี่ยนะคะเนื่องจากว่าตัวเขาเองเนี่ยตอนที่บีบมาตอนแรกเนี่ยนะคะจะเป็นลักษณะเนื้อครีม นะคะแต่เมื่อลงไปแล้วเกลี่ยแล้วเนี่ยนะคะจะกลายไปเป็นเนื้อแบบเนื้อแป้งลงบนผิวนะคะจะกลายเป็นแบบเนื้อแป้งเลยทำให้หน้าของคุณเนี่ยไม่มันนะคะแล้วก็ไม่หมองคล้ำจากที่คุณสังเกตตรงนี้นะคุณจะรู้เลยว่าเบาบางซึมง่ายนะคะแล้วก็ไม่เหนียวเหนอะหนะคุณสังเกตจากการเอียงไปเอียงมาตรงนี้นะคะเห็นไหมว่าไม่มีความมันความเงาขึ้นมาเลยนะคะคือซึมอย่างง่ายดายแล้วก็ตัวนี้เนี่ยถ้าเกิดคุณมีโอกาสจับ texture ตรงนี้นะคะหลังจากที่กลายเป็นแป้งไปแล้วเนี่ยเหมือนกับคุณลงพวก primer ลงพวก makeup base เลยค่ะจะทำให้คุณเนี่ยสามารถแต่งหน้าได้ง่ายมากยิ่งขึ้นนะคะโห perfect มากๆเลยคือสำหรับคนที่แบบไม่ได้ชอบอะไรมากมายนะคะอยากจะแค่ลง บำรุงนะคะแล้วก็ปกป้องผิวด้วยกันแดดจากนั้นก็สามารถออกจากบ้านได้เลยไม่ต้องแต่งแล้วมาตัวนี้เนี่ยถือว่า perfect มากๆนะคะสำหรับผลิตภัณฑ์ตัวนี้เนี่ยเขาบอกเลยนะคะว่าจะไม่ก่อให้เกิดอากาศอุดตันแล้วก็เหมาะสำหรับคุณที่มีผิวแพ้ง่ายนะคะแต่ว่าให้ดูแค่การลงที่หลังมือตรงนี้คงยังไม่ชัดเจนเท่าไหร่นักนะคะเพราะนั้นเดี๋ยวเราไปดูกันค่ะว่าวิธีการลงบนใบหน้าของพิมนะคะทำอย่างไรแล้วก็จะสาธิตให้เห็นด้วยว่าหลังจากแค่ลงกันแดดตัวนี้นะคะแล้วตามด้วยแป้งฝุ่นเนี่ยหน้าเนียนกริบเลยค่ะเมื่อบำรุงผิวหน้าของคุณเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะก็มาถึงขั้นตอนการปกป้องผิวของคุณจากแสงแดดด้วยการใช้ครีมกันแดดนั่นเองนะคะเพราะนั้นเดี๋ยวเรามาทดสอบเจ้าตัว NIKSKIN Invisible UV Shield กันนะคะตัวนี้เนี่ยเนื่องจากว่ามีลักษณะเนื้อคล้ายๆเป็น makeup base ด้วยนะคะคือสามารถใช้ makeup base ด้วยเลยเพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาที่เราลงเนี่ยนะคะก็จะลงเขาเหมือนกับการที่เราลงเครื่องสำอางตัวหนึ่งลงผิวหน้าของเราเลยนะคะเวลาใช้เดี๋ยวพิมจะบีบมาทีละนิดหน่อยนะคะแล้วค่อยๆเติมเรื่อยๆนะคะเพราะเวลาที่เราใช้เนี่ยเราจะใช้วิธีการเกลี่ยนะคะเป็นกันแดดที่เราจะไม่ได้แบบว่ามาถึงลงทีละเยอะๆแล้วก็ถูๆให้เป็นซึมลงบนผิวหน้านะคะแต่จะใช้วิธีการเกลี่ยนะคะ นี่เนี่ยสังเกตไหมนะ จะลงทีละส่วนนะคะ ตัวนี้เนี่ยเป็นกันแดดที่มีเนื้อครีมสีเบจนะคะก็คือจะช่วยปรับสภาพสีผิวให้ดูกระจ่างด้วย ถ้าสังเกตเนี่ยก็จะเห็นเลยว่าจะดู สว่างขึ้นทันทีนะคะจากผิวส่วนที่ยังไม่ได้ทา แล้วก็มีเนื้อบางเบาอย่างไม่น่าเชื่อเลยทั้งที่แบบอุ๊ยมาช่วยปรับสีผิวได้ถึงขนาดนี้นะคะสำหรับคุณที่อาจจะไม่ได้ต้องการแต่งหน้าอะไรเลยนะคะสามารถที่จะลงกันแดดตัวนี้เนี่ยเกลี่ยให้เนียนๆเลยนะคะแล้วก็ใช้แป้งฝุ่นอะไรอย่างเงี้ยทาทับทีเดียวนะคะสามารถไปไหนต่อไหนต่อได้เลย แม้กระทั่งอย่างของพิมพ์เนี่ยนะเอามาแบบ กลบตรงช่วงนี้ก็ได้นะคะลงทิ้งไว้ก่อน ดีซะอีกเพราะว่ามีคุณสมบัติเป็นครีมกันแดดนะคะก็จะช่วยปกป้องแสงแดดในช่วงรอบดวงตาเราด้วยเพราะหลายๆท่านเนี่ยทากันแดดนะคะแต่ไม่ทามาจนถึงช่วงรอบดวงตาแล้วก็ทำให้มีดวงตาที่แบบคล้ำตรงช่วงเนี้ยแล้วก็บอกว่าเอ๊ะทำยังไงต้องใช้ครีมอะไรนะคะจริงๆแล้วเป็นเพราะว่าลงกันแดดไม่ทั่วถึงนั่นเองนะคะ ค่อยๆเกลี่ยเนาะ ให้เนียนไปเป็นส่วนๆนะคะ เอาละค่ะเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะมาดูใกล้ๆกันอีกทีนะคะตัวนี้เนี่ยมีความพิเศษเพราะพอลงไปแล้วเนี่ยมันจะดูเนียนมากๆเลยนะคะแล้วก็พอลงไปแล้วเนี่ยเนื้อเขามันเหมือนกับจากครีมเนี่ยนะคะกลายไปเป็นแป้งทำให้หน้าเนี่ยไม่มันระหว่างวันแล้วก็ตอนที่ลงเนี่ยก็เกลี่ยง่ายมากๆนะคะเบาบางอ่ะเพราะนั้นใครที่เป็นคนชอบอะไรที่แบบว่า ลงง่ายเบาบางนะคะแล้วก็เรียบเนียนนะคะตัวนี้เนี่ยน่าจะใช่เลยนะคะแล้วพิมเองได้มีโอกาสทดสอบด้วยการลงกันแดดตัวนี้เนี่ยนะคะแล้วออกไปเดินข้างนอกนะไปเดินที่สวนลุมตอนเช้าเนี่ยปรากฏว่าเหงื่อออกตึมเลยแต่กลับเข้าไปถึงในรถอุยตายหน้ายังเหมือนเดิมนะคะคือแบบว่าไม่มีความหมองแล้วก็ไม่ได้หลุดล่อนออกจากใบหน้าของพิมเลยค่ะนอกเหนือจากนั้นนะคะจะทดสอบให้ดูนะคะด้วยการลงแป้งฝุ่นทับลงไปนะคะว่าเพียงแค่ลงกันแดดตัวนี้และแป้งฝุ่นนะคะก็ทำให้หน้าคุณแบบ กริบได้นะคะของพิมเนี่ยมักจะใช้แปรงนะคะในการลง แป้งแล้วก็เครื่องสำอางต่างๆบนใบหน้า ไม่ได้ต้องลงหนามากนะคะแค่เบาบางก็พอเป็นการเซต แล้วก็ทำให้หน้าของคุณเนี่ยดูเนียนมากยิ่งขึ้นนะคะ อย่างพิมเนี่ยบนเปลือกตาด้วยนะเพราะพิมเองก็ทากันแดดลงไปที่ตรงเปลือกตาด้วยนะคะ เรียบร้อยแล้วค่ะ สำหรับคุณที่ชอบแบบ Make up no make up นะคะหรือว่าชอบที่จะไปแบบหน้าเปล่าๆแต่ก็ไม่อยากจะดูโทรมมากเกินไปนะคะไม่ต้องแต่งพลอย makeup อะไรเลยนะคะขอแค่มีผิวหน้าที่ดูสว่างกระจ่างใสแล้วก็เรียบเนียนนะคะพิมพ์ว่ากันแดดตัวนี้น่าจะเป็นหนึ่งทางเลือกที่คุณชอบค่ะ ทราบรายละเอียดผลิตภัณฑ์แล้วก็ดูสาธิตการใช้แล้วนะคะอาจจะมีหลายๆท่านที่แบบว่าอยากจะลองใช้ตัวนี้ดูบ้างนะคะแน่นอนตอนนี้เนี่ยนะคะช่องทางการจำหน่ายของเขาเนี่ยยังเน้นไปทางการขายออนไลน์อยู่นะคะเพราะฉะนั้นพิมจะใส่ทั้งเว็บไซต์ Facebook Instagram Line โทรเบอร์โทรศัพท์ของเขานะคะเอาไว้ที่ Info Box ด้านล่างนะคะคุณสามารถจะคลิกเปิดดูนะคะเพื่อจะเข้าไปดูรายละเอียดเพิ่มเติมได้นะคะแล้วก็นอกจากนั้นตอนนี้เนี่ยเขาเข้าไปขายใน Lazada แล้วด้วยนะคะเพราะนั้นสามารถจะซื้อได้จากหนึ่งช่องทางที่ตรงนั้นแล้วก็สำหรับในส่วนของเคาน์เตอร์นะคะตอนนี้เนี่ยเขากำลังค่อยๆขยายนะคะอาจจะมีเคาน์เตอร์ในห้างให้คุณได้เห็นในอนาคตก็ได้ค่ะเอาละค่ะสำหรับวันนี้นะคะขอบคุณมากที่ติดตามชมวิดีโอนี้กันจนจบค่ะแล้วเราเจอกันในวิดีโอหน้าสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ